การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนในทีมมีความสำคัญ หากองค์กรใดต้องการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนในทีม พร้อมกับการเรียนรู้เรื่อง Team Psychological Safety ติดต่อเข้ามาได้ที่ The Art of Change Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชโจ๊กจันจิราเพชรบุรีนะคะ Executive Coach จาก The Art of Change ค่ะ วันนี้ค่ะจะมาให้เทคนิคสั้นๆ เล็กๆเนาะที่ทุกคนสามารถเอาไปเอาไปใช้ได้ในที่ทำงาน แล้วก็ในองค์กร นอกจากในองค์กรแล้วสามารถเอาไปใช้ในในครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นทักษะที่สามารถสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับทีมของพวกเราได้นะคะสามข้อสังเกตที่อยากให้วันนี้ค่ะ ให้จำไว้ว่าเป็นสามเหลี่ยมเนาะ อันแรกค่ะ ให้รู้จักสังเกตอารมณ์ของคนในทีมว่าเป็นอย่างไร เฮ้ย วันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า จากที่เราเคยเห็น จากที่เราเคยรู้สึก อย่างที่สองค่ะ พฤติกรรมค่ะ ให้ลองสังเกตดูว่าพฤติกรรมที่เราเคยเห็นที่มันเคยเป็นของในทีมของพวกเราเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนไปยังไง อย่างที่สามค่ะ อันนี้สำคัญเลย ให้ลองสังเกตความคิดค่ะ ว่าความคิดที่มันเคยเป็นเคยมีในทีมของพวกเรา มันเปลี่ยนไปยังไง จะว่าสามเหลี่ยมอันนี้นี่นะคะ อารมณ์ ความคิด พฤติกรรม ลองเอาไปสังเกตทีมของพวกเราดูนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อันนี้ล่ะค่ะ จะเป็นการสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีมของพวกเราได้เลยค่ะ การสังเกตเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้เราปรับตัวให้เข้ากับคนในทีมได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์ไหน ความคิดอย่างไร หรือพฤติกรรมกรรมอย่างไร จะสามารถทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้น และเราจะมีวิธีเข้าหาคนเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ